สวัสดีครับ คลิปนี้ครูจะแนะนำวิธีการเขียนสะกดคำ คำควบกล้ำตัวลอลิง คือคำที่มีพยัญชนะลอลิง ควบกับพยัญชนะตัวหน้า โดยผสมสระตัวเดียวกัน เวลาอ่านออกเสียงพยัญชนะทั้งสองตัว ออกเสียงกล้ำเป็นพยางค์เดียวกัน เพื่อให้เกิดความแม่นยำในการอ่านออกเขียนได้ นักเรียนควรฝึกคัดและอ่านสะกดคำไปด้วยพร้อมๆกันนะครับ เริ่มต้นการทำงานด้วยการเขียนวันที่ วันนี้วันที่ 4 เดือนกุมภาพันธ์ครูใช้อักษรย่อกอไก่จุดพอพานจุด ปีพ.ศ. 2565 จากนั้นเขียนหัวข้อกลางหน้ากระดาษว่า คำควบกล้ำตัวลอ คำควบกล้ำตัวลอ ต่อไปเป็นการทบทวนพยัญชนะต้นที่นำมาใช้ควบกับตัวลอลิงได้แก่ ปลอ ผลอ พลอ จากนั้นเราจะฝึกคัดอ่านสะกดคำและอ่านเป็นคำ ข้อ 1 ปรอาปรา ปรอี ปรี ปรเอาเปราไม่เอกเปล่า ปรา ปรี เปล่า ข้อ 2 ปรแองอ แปรง ปรเองอ เปรง ไม่เอก เปล่ง ปลองอ ปรอง ไม่เอก ปล่อง แปรง เปล่ง ปล่อง ข้อ 3 ปลออัวกอ ปลวก ปลอแอกอ แปลก ปลออูกอ ปลูก ปลวก แปลก ปลูก ข้อ 4 ผอรออิ ผริ ผอรอเออ เผลอ ผอรอแอ แผล ผริ เผลอ แผล ข้อ 5 ผอรออะกอ ผลัก ผอรออะดอ ผลัด ผอรอโอโผไม่เอก โผล่ ผลัก ผลัด โผล่ ข้อ 6 พรออุ พรุ พรอเอา เพรา พรอเอีย เพรีย พรุ เพรา เพรีย ข้อ 7 พรอเองอ เพลง พรอแองอ แพรง พรอเองอ เพลิง เพลง แพรง เพลิง ข้อ 8 พรออะนอ พรัน พรออาดอ พราด พรออย พลอย พรัน พราด พลอย เสร็จแล้วครับ สวัสดีครับ